ดวงตาของหวังเซียนเอ๋อเป็นประกายและเปลี่ยนเป็นสีเขียวหยกสีเขียวหยกในดวงตาของเธอทำให้ทุกคนรู้สึกสดใสและมีชีวิตชีวามากต่อจากนั้นร่างกายของพรหมยุทธ์หมออมตะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดปีกหลายคู่เริ่มเปิดออกทางด้านหลังของเธอมีปีกห้าคู่ปรากฏขึ้นพวกมันทั้งหมดเป็นสีเขียวหยกด้วยพวกมันคล้ายกับของปี้จีแต่ถ้าว่าปีกของพรหมยุทธ์หมออมตะนั้นเล็กกว่าปีกของปี้จีแม้ว่าจะมีมากกว่านั้นก็ตามหลังจากการปรากฏตัวของปีกแต่ละคู่พลังงานชีวิตในอากาศก็เข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากที่พวกมันทั้งหมดปรากฏตัวขึ้นยอดภูเขาทั้งหมดก็เหมือนกับมหาสมุทรแห่งชีวิตทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจอย่างผิดปกติในตอนนี้พรหมยุทธ์หมออมตะเป็นสมบัติของชาติของจักรวรรดิชิงหลัวใครจะมั่นใจได้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่เคยล้มป่วยเธอเป็นเหมือนเทพธิดาของจักรวรรดิชิงหลัวมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของพรหมยุทธ์หมออมตะทุกครั้งที่มีปีกคู่หนึ่งปรากฏขึ้นข้างหลังเธอเธอจะดูอ่อนกว่าวัยเมื่อปีกคู่ที่ห้าปรากฏขึ้นเธอก็ดูเด็กกว่าวัยรุ่นอายุสิบแปดหรือสิบเก้าปีดวงตาของเธอสดใสและมีเสน่ห์เธอมีความงามที่เต็มไปด้วยรัศมีแห่งชีวิตทุกคนรู้สึกถึงความเป็นกันเองเมื่อมองมาที่เธอและอดไม่ได้ที่จะเข้าใกล้เธอมากขึ้นเธอยกมือขวาขึ้นและทำการกดไปที่ทิศทางของฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นแสงสีเขียวเข้มก็เริ่มรวมตัวกันเข้าหาร่างของฮั่วหวีเฮาร่างกายของฮั่วหวีเฮาค่อยๆสว่างขึ้นจุดไฟสีเขียวส่องประกายและรัศมีแห่งชีวิตที่อ่อนโยนได้ชำระล้างร่างกายของเขาทั้งหมดขจัดสิ่งสกปรกทั้งหมดที่ยังคงอยู่ภายในกระแสลมสีดำค่อยๆไหลออกจากร่างกายของเขาก่อนจะสลายไปร่างกายของฮั่วหวีเฮาค่อยๆสว่างขึ้นด้วยแสงสีเขียวเห็นได้ชัดว่าเขาดูดซับรัศมีแห่งชีวิตที่พรหมยุทธ์หมออมตะได้ระบายออกมาภายใต้ผลกระทบของพลังงานชีวิตที่เข้มข้นนั้นรัศมีของฮั่วหวีเฮาเริ่มปรากฏขึ้นหน้าของพรหมยุทธ์หมออมตะเผยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเธอตอนนี้เธออยู่ในร่างของนางฟ้าแห่งการรักษาเธอยังคงเทพพลังชีวิตเข้าสู่ร่างกายของเขากระตุ้นศักยภาพของเขาที่การรักษาดังกล่าวสามารถจัดการกับอาการและสาเหตุของปัญหาได้ซึ่งเป็นเทคนิคการรักษาขั้นสูงสุดมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเมื่อใช้โดยพรหมยุทธ์หมออมตะทันใดนั้นหน้าผากของฮั่วหวีเฮาก็สว่างขึ้นมีแสงสีเขียวหยกปรากฏขึ้นและค่อยๆเปิดออกบนหน้าผากของเขามันคือดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเพียงแต่ว่าดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเป็นสีเขียวหยกอย่างสมบูรณ์ในตอนนี้เมื่อแสงสีเขียวหยกปรากฏขึ้นร่างของฮั่วหวีเฮาก็กลายเป็นวังวนสีเขียวหยกขนาดใหญ่และกลืนกินรัศมีชีวิตทั้งหมดที่พรหมยุทธ์หมออมตะปล่อยออกมาหวังเชียนเอ๋อก็ตกใจเช่นกันเป็นเรื่องผิดปกติมากสำหรับมหาปราชญ์วิญญาณที่จะกลืนกินพลังงานชีวิตด้วยความเร็วเช่นนี้เกิดอะไรขึ้นมันคือแหล่งพลังงานที่ปกป้องร่างกายของเขางั้นเหรอแม้ว่าเธอจะตกใจแต่เธอก็ยังคงเพิ่มพลังงานชีวิตของเธอเธอแตกต่างจากวิญญาจารย์ทั่วไปมนุษย์และวิญญาจารย์ทุกคนมีพลังชีวิตของตัวเองเมื่อพวกเขาระบายออกมากเกินไปพวกเขาจะพบกับความเสื่อมและอาจถึงตายได้แต่ถ้าว่าพรหมยุทธ์หมออมตะมีความแข็งแกร่งที่สามารถควบคุมชีวิตได้เธอสามารถกรองพลังงานชีวิตจากอากาศเพื่อให้การรักษาของเธอสมบูรณ์ยิ่งพลังชีวิตในสถานที่หนึ่งรุ่งเรืองมากเท่าใดพลังของเธอก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นตัวอย่างเช่นความสามารถในการรักษาของเธอจะอยู่ในระดับอื่นถ้าเธออยู่ในป่าใหญ่ชิงโตถ้าเธอสามารถไปถึงทะเลสาบแห่งชีวิตที่ตี้เทียนอยู่ความสามารถในการรักษาของเธอจะอยู่ในระดับของพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดหลังจากสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของฮั่วหวีเฮาเธอได้เพิ่มพลังวิญญาณเข้าไปในร่างกายของเขารัศมีและองค์ประกอบชีวิตทุกประเภทที่ด้านบนของภูเขาทั้งหมดปลูกเติมเข้าไปในร่างกายของฮั่วหวีเฮาหวังเซียนเอ๋อกำลังสังเกตการเปลี่ยนแปลงของฮั่วหวีเฮาตลอดกระบวนการนี้เธอค้นพบว่าทางเดินของเขาเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหลังจากแสงสีเขียวปรากฏขึ้นบนหน้าผากของเขามันไม่ใช่แค่ทางเดินของเขา ทุกส่วนของร่างกายกำลังรักษาอย่างรวดเร็วพลังชีวิตส่วนใหญ่มาจากร่างกายของเขาเองจริงๆแม้ว่าเขาจะดูดซับพลังงานชีวิตจำนวนมากด้วยแต่พลังงานชีวิตที่เขาดูดซับนั้นไม่บริสุทธิ์เท่ากับพลังงานชีวิตของเขาเองราวกับว่ามันผ่านกระบวนการกรองก่อนที่มันจะหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาได้อย่างสมบูรณ์พลังวิญญาณของอัครพรหมยุทธ์นั้นหนาแน่นมากแล้วในขณะที่ฮั่ววีเฮ่ากลืนกินพลังงานชีวิตของเธออย่างรวดเร็วเธอก็รวบรวมพลังงานชีวิตจากอากาศอย่างรวดเร็วจากระยะไกลเห็นได้ชัดว่ามีอ่างน้ำวนสีเขียวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ด้านบนของภูเขาพลังงานชีวิตที่ล้อมรอบเทือกเขาทั้งหมดถูกดูดซับอย่างรวดเร็วก่อนที่จะหลอมรวมเข้ากับร่างกายของฮั่วหวีเฮ่าแสงสีเขียวหยกที่ร่างกายของฮั่วหวีเฮ่าลดรอดออกมาก็แข็งแกร่งขึ้นในตอนเริ่มต้นมีเพียงแสงจากดวงตาแห่งโชคชะตาของเขาเท่านั้นแต่มันค่อยๆแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายของเขาภายใต้ผลกระทบของพลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่เห็นได้ชัดว่าเขาประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสภาพของเขาอย่างน้อยการหายใจของเขาก็เป็นปกติและมั่นคงขึ้นหวังเซียนเอ๋อพยักหน้าเงียบๆนี่ยังเป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นสถานการณ์แบบนี้เธอจดจำการเปลี่ยนแปลงของร่างกายของฮั่วหวีเฮ่าอย่างเงียบๆนี่เป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่เอี่ยมสำหรับเธอทันใดนั้นร่างกายของฮั่วหวีเฮ่าก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเขาปล่อยลำแสงสีเขียวหยกเข้มข้นออกมาจากร่างกายของเขาลำแสงสีเขียวหยกนี้หลอมรวมกับกระแสน้ำวนอย่างรวดเร็วและทำให้หยุดนิ่งหลังจากนั้นก็เริ่มไหลไปในทิศทางตรงกันข้ามพลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่เริ่มเทลงในร่างกายของหวังเชียนเอ๋อหวังเชียนเอ๋อตกตะลึงครู่หนึ่งหลังจากนั้นเธอสัมผัสได้ถึงประโยชน์ของพลังงานชีวิตอันยิ่งใหญ่นี้เช่นเดียวกับที่เธอรู้สึกมาก่อนพลังงานชีวิตที่มาจากร่างกายของฮั่วหวีเฮ่านั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งไม่มีรูปแบบของสิ่งเจือปนอยู่ในนั้นมันบริสุทธิ์กว่าพลังวิญญาณของเธอมากแม้ว่าพลังงานบริสุทธิ์นี้จะไม่แข็งแกร่งมากเมื่อเทียบกับของเธอเมื่อพลังงานแห่งชีวิตบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายของเธอเธอควบคุมมันทันทีและเทลงในแก่นของพลังวิญญาณของเธอผนึกมันไว้ในเวลาเดียวกันเธอยังเรียกพลังวิญญาณออกมาเพื่อทำความคุ้นเคยกับลักษณะของพลังงานชีวิตอันบริสุทธิ์นี้ใบหน้าของพรหมยุทธ์หมออมตะมีสีหน้าประหลาดใจสำหรับใครบางคนในระดับของเธอมันเป็นเรื่องยากมากที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อเธอเป็นอัครพรหมยุทธ์ประเภทการรักษามันยากสำหรับเธอมากกว่าคนอื่นหวังเชียนเอ๋อในความเป็นจริงมู่เอินและหลงเชียวเหยาพวกเขาเป็นพรสวรรค์รุ่นเดียวกันเธอเป็นผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์เพียงคนเดียวที่หลงเหลืออยู่ในจักรวรรดิชิงหลัวเธอปกป้องอาณาจักรมาหลายปีแล้วแต่ถ้าว่าเธออายุมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เธออายุเกือบสองร้อยปีแล้วเมื่อเธอโตขึ้นเธอรู้สึกราวกับว่าพลังงานชีวิตของเธอค่อยๆหายไปอย่างรวดเร็วเธอเชื่อว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงสิบปีแต่ถ้าว่าหลังจากที่ฮั่วหวีเฮ่าเทพลังงานชีวิตอันบริสุทธิ์ลงในร่างร่างกายของเธอแล้วเธอได้รับโอกาสอีกครั้งให้ก้าวหน้าการสะสมพลังของเธอเพียงพอมานานแล้วสิ่งที่เธอขาดคือการตรัสรู้และโอกาสพลังงานชีวิตบริสุทธิ์ที่ฮั่วหวีเฮ่าปล่อยออกมาเป็นโอกาสอันมีค่าสำหรับเธอตราบใดที่เธอพยายามอย่างที่สุดที่จะจดจำลักษณะของพลังงานชีวิตที่เขาปล่อยออกมาและพัฒนาพลังวิญญาณของเธอตามลักษณะเหล่านี้เธอสามารถทำให้พลังวิญญาณของเธอเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งได้ด้วยการยกระดับการฝึกฝนของเธอขึ้นหนึ่งระดับเธอจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายสิบปีผู้อาวุโสมู่มีชีวิตอยู่จนถึงอายุสองร้อยปีก่อนถึงแก่กรรมสาเหตุหลักเป็นเพราะอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับในวัยหนุ่มของเขานั้นรุนแรงเกินไปหลงเชียวเหยาและเยี่ยชีชุยยังมีชีวิตอยู่ดีถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาทั้งคู่จะไม่มีปัญหาในการมีชีวิตอยู่นานกว่าสามร้อยปีหลังจากแปลกใจชั่วครู่หวังเชียนเอ๋อก็เพิ่มความสนใจไปที่ฮั่วหวีเฮ่าทันทีในฐานะผู้รักษาเธอเป็นห่วงเขามากนอกจากนี้เธอยังเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ และใจดีมากอีกด้วย เธอไม่ต้องการให้เขาต้องทนทุกข์เพราะสิ่งที่เธอได้รับอย่างแน่นอน หลังจากการสังเกตเขาอย่างพิถีพิถัน เธอก็โล่งใจอย่างรวดเร็ว ฮั่ววีเฮ่าอยู่ในสภาพดีซึ่งดีกว่าที่คาดไว้ ก่อนหน้านี้การพลิกกลับของการไหลของพลังงานชีวิต เกิดขึ้นเนื่องจากปริมาณพลังงานชีวิตที่เขาสะสมไว้ในร่างกายของเขาถึงขีดจำกัดแล้ว การถึงขีดจำกัดนี้ เนื่องจากพลังงานชีวิตของพรหมยุทธ์หมออมตะพลังงานชีวิตของเธอทำหน้าที่เป็นเพียงแนวทาง ที่ชี้นำพลังงานชีวิตของเขาเอง หลังจากนั้นร่างกายของเขาได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างสมบูรณ์ ด้วยพลังงานชีวิตอันบริสุทธิ์นั้น หวังเชียนเอ๋ออยู่ในความกลัวอย่างเงียบๆ แต่ละคนต่างก็มีช่วงเวลาของตัวเอง หากพลังชีวิตทั้งหมดนี้เป็นของเธอ เธอเชื่อว่าเธออาจจะกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้ในอนาคต สำหรับเธอพลังงานชีวิตบริสุทธิ์สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานวิญญาณได้โดยตรง แต่ถ้าว่าพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์เช่นนี้ สามารถเพิ่มพลังชีวิตในร่างกายของเขาได้เท่านั้น พรหมยุทธ์หมออมตะดูดซับพลังงานชีวิตที่เหลืออยู่ในอากาศเข้าสู่ร่างกายของเธอ เธอไม่สามารถเสียมันไปได้ สำหรับเธอวันนี้เธอได้รับรางวัลมากมาย ในช่วงเวลาสั้นๆนี้เธอรู้สึกราวกับว่าคอขวดที่คอยกวนใจเธอมานานแสนนานอาจถูกขจัดออกไปได้ ประตูจากระดับ เก้าสิบห้า ถึงระดับ เก้าสิบหก ดูเหมือนจะเปิดออกอย่างช้าๆ แสงสีเขียวเริ่มค่อยๆหดกลับ และยอดเขาก็เริ่มสงบอีกครั้งฮั่ววีเฮ่าฟื้นคืนความสดใสในแก้มของเขา ตอนนี้หวังเชียนเอ๋อตกใจเมื่อพบว่าทางเดินที่เสียหายของฮั่ววีเฮ่าเต็มไปด้วยพลังงานชีวิต นี่หมายความว่าพลังงานแห่งชีวิตบริสุทธิ์กำลังเข้าสู่ทางเดินของเขาและช่วยในการฟื้นตัว เลือดของฮั่ววีเฮ่าเริ่มไหลเวียนอีกครั้ง ภายในทางเดินที่หายเป็นปกติเหล่านี้ แม้แต่พรหมยุทธ์หมออมตะก็ยังตกใจกับฉากแบบนี้ มันวิเศษเกินไป ท่านผู้อาวุโสเป็นอย่างไรบ้าง สวีชานสือถามเบาๆ พรหมยุทธ์หมออมตะตอบว่า เอาละตอนนี้เขาสบายดี แต่ถ้าว่าเขาต้องการเวลาพักฟื้น พาเขากลับไปก่อน ขณะที่เธอพูดเธอทำการกดไปที่ฮั่วหวีเฮาและลำแสงสีเขียวอ่อนกลายเป็นแถบก่อนที่จะล้อมรอบร่างกายของเขา พวกมันยกเขาขึ้นโดยไม่ขยับตัวเลย หวังเชียนเออหันไปหาพยัคฆ์ขาวใต้เฮาและกล่าวว่าแม่ทัพใหญ่ ข้าจะพาเขากลับไปก่อน และสังเกตเขาเป็นระยะเวลาหนึ่ง สภาพของเขาค่อนข้างพิเศษ แต่ถ้าว่าโดยรวมแล้วเขาน่าจะสบายดี ตกลง ข้าขอรบกวนท่านด้วย พยัคฆ์ขาวใต้เฮากล่าวด้วยความเคารพ